ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง K Pool นะครับเพื่อนๆ สนุกพลูที่ใครๆก็เล่นได้เริ่มต้นกันได้นะครับ ไม่มีใครเก่งแต่เกิดนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับโปรนะเพื่อนนะหรือพวกที่โกงนะเพื่อนนะ ก็ตอนนี้พวกโกงเนี่ยมันจะมาอยู่ในราคา 15 ล้าน 10 ล้าน 4 ล้านเนี่ยตอนนี้เจอบ่อยมากเลยเพื่อน เมื่อก่อนมันจะมีเฉพาะ 25M ถูกไหม25 ล้าน แต่ตอนนี้15 ล้าน 10 ล้านเนี่ยเจอตลอด คือตอนนี้คือ 15 ล้านเนี่ย 10 ตาอย่างน้อยต้องเจอ 2 ตาเอาง่ายๆดีกว่า เมื่อก่อนจะ ตา 25M มันถึงจะเจอนะพวกโกงนะ แต่ตอนนี้เจอถี่มากนะเพื่อน ก็ผมจะมาบอกวิธีว่าเราจะทำยังไงกับมันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าได้ผลไม่ได้ผลนะ คือทาง แอดมินเขาจะยังไงเราไม่รู้นะ แต่เขามีให้เราแจ้ง เขามีให้เรา report เราก็แจ้งไปนะ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้หรอก แต่มีเพื่อนแนะนำมา เดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับ เนี่ยผมเปิดเลย ผมเปิด ลอยเคเลย เพราะว่าผมเห็นโปรไฟล์แปลกๆ แล้วก็ชื่อง่ายๆเนี่ย ผมเปิดลอยเคเลยเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆ พวกที่ไม่มีรูปโปรไฟล์นะเพื่อนนะ แล้วก็ชื่อแบบธรรมดาแปลกๆเงี้ยนะ เห็นไหมเพื่อน เห็นไหม ลำดับแรกเลยนะเพื่อนนะ ถ้าเราเจอไอ้พวกนี้นะ เราอย่าเพิ่งทำอะไร เรากดสติกเกอร์ไปก็กดสติกเกอร์ไปก่อนเลย กดอีโมจิไปก่อนเลยนะเพื่อน ให้กำลังใจมันแบบว่า เอ้ยเย้เย้อย่างงี้ไปเลยนะเพื่อน ให้มันรู้ว่าเราแบบ อะไรวะ เนี่ยใครมีอีโมจิอะไรกดไปเลยเพื่อน ให้กำลังใจมันนะเพื่อนนะ แต่ต้องดูลูกนะ มันเลือกลูกมันเหลือกี่ลูกนะเพื่อนนะ ถ้าช้าเดี๋ยวกด report ไม่ทันนะครับเพื่อน เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยดูลูกนี้ดูลูกนี้ เป็นยังไงแม่งโคตรเทพอะเพื่อนนะ สังเกตลูกที่เหลือนะเพื่อนนะ เดี๋ยวกด report ไม่ทันนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้มันอยู่อินเดียมันขายโรตีอยู่นะเพื่อนเนี่ยใน report นะเพื่อนนะ กดหมดทุกอันเลยแล้วกด report ไปเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะว่ามาความหมายมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะเพื่อน แต่กดอะไรกดได้กดให้หมดนะเพื่อน แต่ที่สำคัญอีโมจิอย่าขาดนะครับเพื่อนๆ กดให้มันภูมิใจนะเพื่อน เป็นไงดูลูกนี้ดูมันทำดูมันทำเป็นยังไงเจาะไปสิครับ ที่สุดมนุษย์ ก็คือตอนนี้ราคาไหนก็น่ากลัวหมดนะครับเพื่อนๆ มันเจาะทุกกลุ่มทุกราคานะครับเพื่อน เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปอันนี้ 15 ล้านนะครับเพื่อนๆ มันได้เปิดนะเพื่อนนะ ดูไป มันจะมี2ประเภทนะเพื่อนนะ ประเภทหนึ่งคือมันไม่เล็งเลย ส่งเดทเลย ประเภทที่2มันจะยิงแบบเนียนๆก่อน มันจะยิงแบบเหมือนเล็งปกติเหมือนเราเล็งนี่แหละ จนสุดท้ายมันไปปล่อยไก่ตอนที่ลูกมัน ขบมันเล่นต่อไม่ได้นะ มันจะออกลายนะครับเพื่อนมันจะมี2ประเภทแต่ส่วนมากจะไม่เล็งแต่พวกเนียนมันมีไงมันอาจจะกลัวโดน report หรือโดนอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนนะ มันมีอยู่2ประเภทนะครับเพื่อนๆ แต่อย่าลืมอย่างแรกเรากดอีโมจิให้มันไปก่อนเลยเพื่อให้มันรู้สึกว่าภูมิใจนะครับเพื่อนๆวันนี้บ้านผมจะมีเสียงรบกวนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีคนเขาซ่อมบ้านกันนะครับเพื่อนๆอย่างโปรไฟล์ของคลิปแรกนี่แบบดูเป็นมิตรมากเลยเพื่อนๆนะมิจฉาชีพ <laughs> อย่างไอตัวนี้ใส่ยับเลยใส่ไม่สนเลยแล้วเวลมันได้เยอะมาได้ยังไงไม่มีใครกดรายงานเลยหรือไงเนี่ยเพื่อน3ปุ่มข้างล่างนะเพื่อนแล้วกดหมดเลยก็ report ส่งไปเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อน ไอตัวนี้เวลมันก็อยู่สูงนะแต่มันได้มาได้อย่างไง ทำไมมันถึงไม่เกมวะ แต่ที่สำคัญอีโมจิอย่าขาดนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆเห็นที่ผมวงไหมครับ3จุดนะ3จุดนั่นนะ เพื่อนๆคลิกไปเลยนะที่ผมวงนะคลิกเข้าไปนะเพื่อนแล้วเพื่อนๆจะเจอคำว่าเนี่ย report hero 146นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆน้องๆอาจจะแปลไม่ออกเหมือนผมเดี๋ยวผมจะใช้ Google แปลให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ ตามนี้เลยครับ อันบนโกงภาษาที่ไม่เหมาะสมชื่อรูปภาพหรือชื่อคลับไม่เหมาะสม แล้วก็คลิกอันล่างนะครับผมเชื่อว่าที่เราพูดไปคือความจริงนะครับเพื่อนคลิกให้หมดไปเลยใส่อย่ายั้งนะเพื่อน เนี่ยใส่ไปอย่างนี้เลยเพื่อน4อันใส่ให้ยับ คือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะได้ผลแค่ไหนแต่เขามีให้เรา report เราก็ report ไป ถ้ามันได้ผลเขาก็โดนบล็อกนะครับเพื่อนๆดีกว่าเราอยู่เฉยๆ แบบให้มัน โกงเราไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกตอนนี้มันเยอะมากเมื่อก่อนจะ 25M อย่างเดียวไอ้ 15M นี้ไม่เคยเจอเลยนะ แต่พอมาตอนหลังนี่ 15M 10M 4M เนี่ยแบบ มันเอาหมดนะเพื่อน กว่าเราจะเก็บทุกบาททุกสตางค์มาได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราต้องรวมตัวกันประท้วง ไม่ใช่ <laughs> คนละงานแล้วเราต้องร่วมกันนะเพื่อนช่วยกัน report นะครับสำหรับใครที่เจอนะฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆถ้าใครดูจบแล้ว แชร์ในกลุ่มเกมนะครับเพื่อนๆและแคปส่งไลน์มาให้ผมได้เลยนะครับแล้วผมจะแจกชิปคนละ 1M นะครับเพื่อนๆ ตามนั้นเลยฮะแชร์กลุ่มเกมจริงๆแชร์จริงๆนะครับเพื่อนๆเราต้องซื่อสัตย์ต่อกันนะครับแล้วก็แคปแล้วก็ส่งทักไลน์ผมมาได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ